เยาวราชครับ ตอนกลางวันก็มีนักท่องเที่ยวอยู่นะครับเพื่อน เราปั่นจักรยาน
ทุเรียนหอมจังเลย ใช้
นักท่องเที่ยวเยอะนะครับเพื่อนๆก็ทะลุเยาวราชได้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ปุ้ยอยู่ที่เยาวราชนะครับธรรมดาปุ้ยจะพาเพื่อนๆมากลางคืนนะครับทริปนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมากลางวันนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2567 นะครับ ตรงนี้จะเป็นเยาวราชซอย6นะครับเพื่อนๆเป็นตลาดครับ เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ถ้าตรงไปก็จะไปเยาวราชครับ เดินเข้าไปได้ไหม ดู โอ้กระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยครับกระเป๋า ตรงไปก็เป็นเยาวราชนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับ หลบรถก่อนเร็ว รถเลี้ยว หลบมา ตรงนี้เป็นวัดโลกานุเคราะห์นะครับ เป็นวัดจีนครับ ตรงนี้ก็จะนักท่องเที่ยวเยอะนะครับเพื่อนๆก็ทะลุเยาวราชได้ครับ มีพวงกุญแจ 10 บาท โอ้ โบอ่ะสวยๆนะ เนี่ยสวยๆอย่างนั้นเลยครับ โอ้ตรงนี้คนเยอะนะครับเพื่อนๆ ส่งตัวละ90 บาท ปีกตัวละ120 บาทครับลาลาบูบู พาเดินไปดูมันเป็นตลาด ฝั่งนี้เป็นตลาดนะครับตลาดเยาวราช มีรถมา อันนี้เป็นพวงกุญแจครับส่ง10 บาทปีก20ของกิน
โอ้
อ๋อมีถุงมือด้วย
ดีนะเกตไม่อยู่กรุงเทพเนาะ
เด็กๆชอบนะครับมาเดินแบบนี้ครับของเล่นเยอะครับ ตรงนี้ของกินเยอะนะครับ
So I remember that yesterday we were talking about
โอ้โห
something called the
เดินตรงไป ถ้าตรงมาตรงนี้ก็เป็น เยาวราชครับออกมาตลาดนะครับเพื่อนๆ ของเล่นเยอะมากเลย ฮะ
ทางนี้เขาเรียกทางไหน
ถ้าตรงไปก็เยาวราชไงตลาดเยาวราช ใช่เด็กจะชอบครับ ดูดิครับเพื่อนๆ พวงกุญแจ อ๋อมีส้มตำด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นเยาวราชนะครับเราถ้าเดินทะลุมาทางนี้ครับ
ต้มเครื่องในไข่
ฝั่งนี้เป็นเยาวราชครับ มีหมูย่างด้วย
เปล่าได้นะเหลิม ไม่รออยู่
ถ้ากลางคืนจะ คึกคักกว่านี้นะครับเยาวราชครับ จะมีร้านขายของกินเยอะแยะเลยครับตรงนี้ครับกลางคืนนี่จะเดินไม่ได้เลยครับคนเยอะครับ ตรงไปก็เยาวราชนะครับเพื่อนๆ ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆตรงนี้เป็นถนนเยาวราชครับ ถ้ากลางคืนจะ คึกคักกว่านี้นะครับเพื่อนๆนี่เป็นเยาวราชครับ เยาวราชครับ ข้ามมาก็จะเป็นฝั่งตลาดเยาวราชครับฝั่งนี้ครับ เยาวราชซอย6นะครับ โอ้ กลางวันของกินก็เยอะนะครับเพื่อนๆฝั่งเยาวราชกลางวันครับ เยาวราชซอย6ถ้ากลางคืน ครึ่งโล100พับแห้ง
ได้จ้า
โลละ200ครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อันนี้คืออะไรอ๋อกิมจิเหรอใช่ปะ อ๋อ
อันนี้ขีดละ22
ใช่มีขนมต้มด้วย มีมาจากจีนเลยครับ ก็น่าสนใจนะครับ อันนี้อ่ะอ๋อนี่ กระเพาะปลา มีปลาหมึก หลบรถ
ชอบกินก็เอาเก็บได้
อ๋อมีผักกาดดองนะครับเพื่อนๆเอาน่าทาน อ๋อ สวยจังผักกาดดอง น่ามาเดินนะ
อย่าดำฉี
ของขายเยอะดีนะครับเพื่อนๆฝั่งนี้ โอ้ นี่อะไรต้มจับฉ่ายอ่ะ อ๋อนี่ ของกินเยอะดีครับฝั่งนี้ครับ
โอ้ดำมันแล้วมัน
ฝั่งนี้เขาเรียก เยาวราชซอย6นะครับเพื่อนๆ โอ้มีมันอะไร
ซื้อของ
มีเป็ดด้วยครับ ไก่ต้มเป็ดต้มนะครับเพื่อนๆ มีขนมไอ้นี่ด้วย ข้าวต้มมั้งเรียก สามเหลี่ยม
อีกอย่าง เรียกหมวดมันเขาเรียกอะไรนะที่เชือ มัน
มันมือเสือจีน อ๋อเนี่ย
หน้าอะไรมันอ้อนทำไมอ้อนก็แพง
ลองมาเดินได้นะครับ อ๋อกับข้าวเยอะนะครับ รถมา ตรงนี้เขาเรียกเยาวราชซอย6ครับ
เอาอะไรครับ
ซื้อน้ำกินไหม
น้ำไหม
เอาเฉาก๊วย ครับ
น้ำเชื่อมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาหวานน้อยหวานพอดีครับ
หวานน้อยครับผม
ครับ
มี5 บาทไหม
เคยเข้าไป
25นะครับผม
ใช่ครับ
ครับ อ่ะ
พี่มาเอาอะไรขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ขีดละ35ครับ เอาเท่าไหร่ครับ ได้ครับ
อันนี้เรายังไม่เคยเข้าไป
เอ๊ะ แมวน้อย เอา3
ขอบคุณนะครับครับ
ได้ถุงนี้ป่ะ
ว่าเอาพ่ออยู่
ตรงนี้เป็นศาลเจ้านะครับ ปุ้ยพาเข้าไปดู เล่งบ๊วยเอี๊ยะ
ปิดกล้องมันดีกว่า
โอ้ตรงนี้สวยมากครับ เป็นศาลเจ้านะครับ โอ้เก่าแก่มากครับเพื่อนๆ เก่าแก่โบราณมากครับ ศาลเจ้าเล่งบ๊วยเอี๊ยะครับ สวยครับ ศาลเจ้าเล่งบ๊วยเอี๊ยะนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้อยู่กลาง เยาวราช ตรงนี้เขาเรียกวัดมังกรครับ ตรงนี้จะเป็น ถนนมังกรนะครับตัดกับถนนเจริญกรุงครับ นี่เรียกถนนมังกรครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้กันแล้วก็ออกไปเยาวราช เดินก็ระวังรถนะครับรถยังวิ่งอยู่ครับ
ออสเตรเลียค่ะ ธรรมดามีส้มไทยภูเรือโลละ100
เออเอาภูเรือดิ
ได้ได้ค่ะสายน้ำ
อันละ20 บาท สวยครับ บรรยากาศกลางวันก็จะเป็นอีกแบบนะครับเพื่อนๆ
ค่ะขอบคุณนะคะ มีแก้งโต๊ะด้วยนะคะ
แต่ส่วนมากเขาจะมาเดินกลางคืนกันครับ ข้อดีก็คือไม่ร้อนนะครับกลางคืน
เอาเลยมาเรียนจบแล้วสิไปเข้ามหนึ่งใส่หลังนะเทพชลีแล้วเนาะป้า
ตรงนี้เป็นถนนเยาวราชนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวปุ้ยจะพาเดินกลางวันนะครับว่าเขามีอะไรขาย มีอะไรน่าสนใจไหมครับ
เยาวราชกลางวัน
ใช่เยาวราชกลางวันครับ แต่รถก็น่าจะวิ่งเร็วอยู่นะครับ ก็เดินก็ระวังนะครับเพื่อนๆ
หรอ
เดี๋ยวปุ้ยพาเดินดูนะครับ ว่ากลางวันเขา มีอะไรขายกันบ้างนะครับ กลางวันก็จะเป็น อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็จะคึกคักไปอีกแบบครับเยาวราชกลางวันครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็จะนักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับกลางวันครับ กลางวันก็จะเดินง่ายกว่ากลางคืนนะครับผมว่า
ขายกัน2 โล 60 2 โล 60 บาทเท่านั้นครับวันนี้เรียนเชิญคุณพี่ด้านซ้ายด้านขวา สนใจเดินเข้ามาแกะดูก่อนได้พี่วันนี้ผมมีอาวุธสวยๆครับอาวุธหวานหวานกันเลยจ้ะรับประกันพี่หวานจริงสวยจริงครับวันนี้ผมบอกว่าโคตรสวยโคตรหวานกันเลยครับ
กลางวันนะครับเยาวราช
โล 60 บาท
This is Chinatown.
ฝรั่งเรียกไชน่าทาวน์ครับ ตอนกลางวันก็มีนักท่องเที่ยวอยู่นะครับเพื่อน ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยาน
60 บาทเท่านั้นครับ วันนี้เรียนเชิญคุณพี่ด้านซ้ายด้านขวา สนอกสนใจเดินเข้ามาแกะดูก่อนได้พี่วันนี้ผมจะสวยครับ
ของกินก็มีนะครับกลางวันครับเพื่อนๆก็เยอะอยู่ครับ
สวยโคตรหวานกันเลยครับพี่ขายกัน2 โล 60 บาท
โอ้น่าทานนะครับ
60 บาทพี่3 กิโลครึ่งร้อยเดียวเลยครับ
อันนี้เป็นร้านทองครับ นี่เป็นกระเพาะปลาของแท้ครับเพื่อนๆ มีรถนำเที่ยวด้วยครับ กลางวันก็จะน่าเดินไปอีกแบบนะครับ พอบ่ายๆแดดก็ไม่ร้อนนะครับเพื่อนๆน่ามาเดินอยู่นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่10 พฤศจิกายนครับ ถ้าเราตรงไปก็จะเป็นวัดไตรมิตรนะครับ ของกินก็เยอะนะครับกลางวันครับเพื่อนๆ ก็จะมีรถนำเที่ยวนักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้รถเมล์สาย1ครับ สาย1สาย4ผ่านครับ อันนี้หอยจ้อปูทองครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆ
สวัสดีครับเฮีย
ที่รับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าปุ้ยจะพาไปไหนก็กดติดตามปุ้ยไว้ครับ เยอะมาก ถ้าตรงไปก็เป็นวัดไตรมิตรนะครับ แต่ปุ้ยคงจะเดินไม่ถึงนะครับเพื่อนๆก็ไกลพอสมควรอยู่ครับ